สวัสดีครับนักเรียนทุกคนผมครูชลินวัฒนธีรางกูลกับกิจกรรมการเรียนฟิสิกส์ออนไลน์ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก เรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สำหรับวีดิทัศน์นี้นะครับเราจะได้ศึกษากันในหัวข้อที่ สิบแปดจุดสาม โพลาไรเซชัน ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อแรกคืออธิบาย โพลาไรเซชัน ของแสง แสงไม่โพลาไรซ์และแสงโพลาไรซ์เชิงเส้น ข้อที่สองคือสังเกตความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่น ก่อนอื่นนะครับครูขอให้นักเรียนสังเกตรูปภาพทั้งสองนะครับ เนื่องจากภาพทั้งสองเป็นภาพที่ได้จากการถ่ายด้วยกล้องตัวเดียวกันมุมกล้องเดียวกัน ถ่ายต่อเนื่องกันที่สำคัญคือ ทั้งสองเป็นภาพต้นฉบับไม่มีการตัดต่อหรือตกแต่งภาพใดๆทั้งสิ้น นักเรียนสังเกตเห็นความแตกต่างของภาพทั้งสองไหมครับ ใช่แล้วครับ ภาพทั้งสองมีลักษณะที่แตกต่างกันก็คือภาพทางด้านซ้ายมือมีเงาสะท้อนในขณะที่ภาพทางด้านขวามือไม่มีเงาสะท้อน นักเรียนทราบไหมครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้
นักเรียนจะหาคำตอบการเกิดปรากฏการณ์นี้ ได้จากการศึกษาต่อไปนี้
ก่อนอื่นนะครับนักเรียนจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากล้องถ่ายภาพเนี่ยใช้หลักการตรวจจับแสงและแสงก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปก่อนหน้านี้นะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะประกอบด้วยระนาบการเคลื่อนที่ของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่ตั้งฉากกันและยังตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น จากรูป หากเราพิจารณาเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทิศทางของสนามไฟฟ้า จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทิศทางของสนามไฟฟ้า อยู่ในแนวเดียวนั่นก็คือในแนวแกน y ขณะที่คลื่นกำลังแผ่ไปในแนวแกน x จึงกล่าวได้ว่าสนามไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาบนระนาบ x y เรียกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีสนามเปลี่ยนแปลงในระนาบเดียวนี้ว่าคลื่นโพลาไรซ์เชิงเส้น โดยพิจารณาแนวโพลาไรซ์ของคลื่นจากการวางตัวของทิศทางของสนามไฟฟ้าเช่นสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงทิศทางกลับไปมาวางตัวในแนวดิ่ง จะเรียกโพลาไรซ์เชิงเส้นในแนวดิ่ง แล้วแสงจากแหล่งกำเนิดทั่วไปเช่นดวงอาทิตย์หลอดไฟเป็นแสงโพลาไรซ์หรือไม่ แสงจากแหล่งกำเนิดทั่วไปเช่นดวงอาทิตย์หลอดไฟรวมทั้งแสงจากวัตถุรอบๆตัวเราจะมีสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กวางตัวในแนวต่างๆกัน
พิจารณาเฉพาะสนามไฟฟ้าของแสงที่ออกมาจากแหล่งกำเนิด โดยมีสนามไฟฟ้าอยู่ในแนวต่างๆดังที่แสดงในรูป
แสงในลักษณะนี้เรียกว่าแสงไม่โพลาไรซ์เนื่องจากว่ามีแนวของสนามไฟฟ้าอยู่ในหลายแนวด้วยกัน เอ แล้ว แสงโพลาไรซ์กับแสงไม่โพลาไรซ์เกี่ยวข้องกับความแตกต่างของภาพทั้งสอง หรือไม่ นักเรียนจะได้ศึกษาจากกิจกรรมต่อไปนี้นะครับ กิจกรรมที่ สิบแปดจุดหนึ่ง ความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์โดยมีจุดประสงค์เพื่อศึกษาความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์ กิจกรรมนี้ก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์ดังนี้นะครับอ่า หนึ่ง แผ่นโพลารอยด์สองแผ่น สอง หม้อแปลงโวลต์ต่ำหนึ่งเครื่อง สาม สายไฟสองเส้น สี่ กล่องแสงหนึ่งกล่อง จากนี้ให้นักเรียนสังเกตและเปรียบเทียบความสว่างของแสงเมื่อมองหลอดไฟโดยตรงกับมองหลอดไฟผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นนะครับ เริ่มจากสังเกตความสว่างของหลอดไฟเมื่อมองหลอดไฟโดยตรงนะครับ ความสว่างของแสงเป็นอย่างไรครับ เราจะมาสังเกตกันต่อนะครับ คราวนี้ให้นักเรียนสังเกตความสว่างของหลอดไฟเมื่อมองผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ความสว่างของแสงเมื่อมองหลอดไฟโดยตรงกับความสว่างของแสงเมื่อมองผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่น สว่างเท่ากันไหมครับ ใช่แล้วครับ ความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นจะแตกต่างจากความสว่างของแสงขณะที่ไม่มีแผ่นโพลารอยด์ โดยแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์จะสว่างน้อยกว่าแสงขณะที่ไม่มีแผ่นโพลารอยด์กั้น จากนี้ครูจะทำการหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปจนครบหนึ่งรอบ ให้นักเรียนสังเกตความสว่างของหลอดไฟที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์นี้นะครับ เริ่มสังเกตกันได้นะครับ เป็นอย่างไรครับ ความสว่างของหลอดไฟที่มองผ่านแผ่นโพลารอยด์ขณะที่ทำการหมุนมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ ใช่แล้วครับ เมื่อมองผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นแล้วหมุนแผ่นโพลารอยด์จนครบหนึ่งรอบ จะสังเกตเห็นว่าความสว่างของแสงคงตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลง นักเรียนครับ แล้วถ้าครูนำแผ่นโพลารอยด์อีกหนึ่งแผ่นมาประกบเข้ากับแผ่นแรก โดยให้ทิศทางของลูกศรชี้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วมองหลอดไฟผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นนี้ ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่น กับผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นจะต่างกันหรือไม่ สังเกตความสว่างของแสงเมื่อมองหลอดไฟผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่น จากนั้นสังเกตความสว่างของแสงเมื่อมองผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่น เป็นอย่างไรบ้างครับ ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่น กับผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นที่มีทิศทางของลูกศรอยู่ในแนวเดียวกัน ใช่แล้วครับ ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่น กับผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นที่วางประกบกัน โดยมีทิศของหัวลูกศรไปในทิศทางเดียวกัน มีความสว่างเท่ากัน นักเรียนครับ แล้วถ้าครูหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองอย่างช้าๆจนครบหนึ่งรอบ ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองขณะหมุนจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวครูจะทำการทดลองให้นักเรียนสังเกตนะครับ ถูกต้องแล้วครับ เมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองไปจนครบหนึ่งรอบ แสงจะมีความสว่างไม่คงตัว นักเรียนครับ แล้วความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองนี้ สัมพันธ์กับมุมที่หมุนไปหรือไม่ ครับ ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นจะเปลี่ยนแปลงมากที่สุด ระหว่างสว่างมากที่สุดกับสว่างน้อยที่สุด เมื่อหมุนไปเป็นมุม เก้าสิบ องศา จากการทำกิจกรรมที่ สิบแปดจุดหนึ่ง ความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์ ครูขอให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่น ต่างจากความสว่างของแสงขณะไม่มีแผ่นโพลารอยด์กั้นหรือไม่ ครับ ความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่น ต่างจากความสว่างของแสงขณะไม่มีแผ่นโพลารอยด์กั้น โดยความสว่างของแสงซึ่งผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นจะมีความสว่างน้อยกว่า ข้อที่สอง เมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นไปจนครบหนึ่งรอบความสว่างของแสงที่ผ่านออกมา แต่ละขณะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร ใช่แล้วครับเมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นไปจนครบหนึ่งรอบความสว่างของแสงที่ผ่านออกมาไม่มีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าความสว่างของแสงมีค่าคงตัว ข้อที่สามเมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองไปจนครบหนึ่งรอบความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นแต่ละขณะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร ใช่แล้วครับเมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองไปจนครบหนึ่งรอบความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นจะมีการเปลี่ยนแปลง ระหว่างสว่างมากที่สุดกับสว่างน้อยที่สุด ข้อที่สี่นะครับมุมระหว่างตำแหน่งของแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองที่แสงมีความสว่างมากที่สุดกับแสงมีความสว่างน้อยที่สุดเป็นมุมเท่าไหร่ ใช่แล้วครับเมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองไปจนครบหนึ่งรอบความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นจะมีการเปลี่ยนแปลง ระหว่างสว่างมากที่สุดกับสว่างน้อยที่สุดเป็นมุม เก้าสิบ องศา ครับจากกิจกรรมที่ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นเนี่ยมีความสว่างลดลงเมื่อเทียบกับขณะที่ไม่มีแผ่นโพลารอยด์กั้น และเมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปยังตำแหน่งต่างๆความสว่างไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อนำแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นมาประกบกันแล้วหมุนแผ่นที่สองไปจนครบหนึ่งรอบ พบว่าความสว่างมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างสว่างมากที่สุดกับสว่างน้อยที่สุดโดยตำแหน่งของแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองที่แสงมีความสว่างมากที่สุดกับตำแหน่งที่แสงมีความสว่างน้อยที่สุดจะทำมุมต่างกัน เก้าสิบ องศา นักเรียนครับเพราะเหตุใดจึงเห็นแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นมีความสว่างลดลงล่ะครับ ครับแผ่นโพลารอยด์ดังรูปที่แสดงนะครับเป็นแผ่นพลาสติกที่มีโมเลกุลของโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ฝังอยู่ในเนื้อพลาสติก และแผ่นพลาสติกนี้จะถูกยืดให้โมเลกุลของโพลีไวนิลแอลกอฮอล์เรียงตัวในแนวขนานกัน เมื่อแสงเดินทางผ่านแผ่นโพลารอยด์องค์ประกอบสนามไฟฟ้าในแนวขนานกับในแนวเรียงตัวของโมเลกุลจะถูกโมเลกุลดูดกลืน ส่วนองค์ประกอบสนามไฟฟ้าในแนวตั้งฉากกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุลจะผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกไปได้ ต่อไปจะเรียกแนวที่ตั้งฉากกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุลนี้ว่าแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์เมื่อแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์สนามไฟฟ้าของแสงที่มีทิศทางตั้งฉากกับแนวโพลาไรซ์จะถูกดูดกลืนทำให้ความสว่างลดลง
และจะเป็นแสงโพลาไรซ์เชิงเส้น
จากกิจกรรมที่ผ่านมานักเรียนจะสรุปผลการทดลองได้อย่างไรครับใช่แล้วครับจากกิจกรรมที่ผ่านมาสามารถสรุปได้ว่า หนึ่ง องค์ประกอบสนามไฟฟ้าของแสงในแนวขนานกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์จะสามารถผ่านแผ่นโพลารอยด์ได้ ข้อที่สอง องค์ประกอบสนามไฟฟ้าของแสงในแนวตั้งฉากกับแนวโพลาไรซ์จะถูกแผ่นโพลารอยด์ดูดกลืน เมื่อแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์สนามไฟฟ้าของแสงไม่โพลาไรซ์ที่มีทิศตั้งฉากกับแนวโพลาไรซ์จะถูกดูดกลืนเหลือเพียงสนามไฟฟ้าที่มีทิศขนานกับแนวโพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกมาได้ดังแสดงในรูปนะครับ ซึ่งจะได้แสงโพลาไรซ์เชิงเส้นนั่นคือแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์แล้วจะเป็นแสงที่มีสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงในระนาบเดียวและอยู่ในแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ สมบัติของแสงลักษณะนี้เรียกว่าโพลาไรเซชัน เมื่อให้แสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นที่นำมาประกบกัน ในขณะที่หมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองแผ่นจะเปลี่ยนแปลงไป โดยความสว่างของแสงจะมากที่สุดเมื่อแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองขนานกัน และความสว่างจะน้อยที่สุดเมื่อแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองตั้งฉากกันดังที่นักเรียนเห็นในรูปนะครับและถ้าแผ่นโพลารอยด์มีคุณภาพดีมากจะไม่มีแสงผ่านออกมาเลย นักเรียนครับครูขอให้นักเรียนคิดต่อนะครับว่าแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นแล้วมีสนามไฟฟ้าอยู่ในแนวระดับ จะยังมีสนามแม่เหล็กอยู่หรือไม่ หากมี สนามแม่เหล็กจะอยู่ในแนวใด
มีสนามแม่เหล็กอยู่ในแนวดิ่ง เพราะ
แสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ยังคงประกอบด้วยสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่มีทิศตั้งฉากกันและตั้งฉากกับทิศทางของความเร็วเสมอ ครับสำหรับหัวข้อที่ สิบแปดจุดสาม polarization ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้าง นักเรียนลองสรุปสาระสำคัญที่ได้เรียนรู้มาสิครับ ถ้านักเรียนมีกระดาษหรือสมุดจดนะครับให้หยุดวีดิทัศน์นี้ไว้ก่อน แล้วลองเขียนสรุปลงในกระดาษ จากนั้นมาดูกันว่าสรุปได้ตรงกันหรือไม่ ครับสำหรับหัวข้อที่ สิบแปดจุดสาม โพลาไรเซชัน ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงทิศทางกลับไปกลับมาในระนาบเดียว เรียกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าลักษณะนี้ว่าคลื่นโพลาไรซ์เชิงเส้น แหล่งกำเนิดคลื่นแสงทั่วไปในชีวิตประจำวัน เช่น ดวงอาทิตย์ หลอดไฟ จะมีสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมา อยู่ในหลายระนาบที่ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ แสงจากแหล่งกำเนิดแสงดังกล่าว จึงเป็นแสงไม่โพลาไรซ์ เมื่อแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์สนามไฟฟ้าของแสงที่มีทิศทางตั้งฉากกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์จะถูกดูดกลืน แต่สนามไฟฟ้าของแสงที่มีทิศทางขนานกับแนวโพลาไรซ์จะผ่านแผ่นโพลารอยด์ได้ ทำให้ความสว่างลดลงเมื่อเทียบกับขณะที่ไม่มีแผ่นโพลารอยด์กั้น แสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์จึงเป็นแสงโพลาไรซ์เชิงเส้น สมบัติของแสงนี้เรียกว่าโพลาไรเซชัน จากกิจกรรมที่ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ ในการส่องดูแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไม่โพลาไรซ์ด้วยแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นซ้อนกัน หากเปลี่ยนเป็นหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกไปจนครบหนึ่งรอบ ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะเหตุใด ใช่แล้วครับ หากเปลี่ยนเป็นหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกไปจนครบหนึ่งรอบ ความสว่างเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับการหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สอง เพราะทำให้แนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองเปลี่ยนแปลง ระหว่างอยู่ในแนวเดียวกัน หรือก็คือสว่างมากที่สุด กับอยู่ในแนวตั้งฉากกัน หรือก็คือสว่างน้อยที่สุด
จากภาพทั้งสอง ภาพซ้ายมือเป็นการถ่ายภาพโดยไม่ได้ใช้แผ่นโพลารอยด์ ส่วนภาพขวามือเป็นภาพที่ลดแสงสะท้อนโดยใช้แผ่นโพลารอยด์ เนื่องจากแสงที่สะท้อนจากผิววัตถุบางลักษณะ มีแสงบางส่วนเป็นแสงโพลาไรซ์เชิงเส้น เมื่อใช้แผ่นโพลารอยด์ใส่ไว้หน้ากล้อง และหมุนให้แนวโพลาไรซ์ทำมุมเหมาะสม ก็จะดูดกลืนแสงโพลาไรซ์เชิงเส้นที่สะท้อนจากผิววัตถุ ทำให้ลดแสงสะท้อนที่ผิววัตถุเวลาถ่ายภาพได้
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในหัวข้อที่ สิบแปดจุดสี่ การประยุกต์ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สวัสดีครับ